วันนี้มาเยี่ยม EOS ที่สิงคโปร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น P110 รุ่นเริ่มต้นโพลิเมอร์ของทาง EOS ที่เป็น SLS 3D Printer นะครับ แล้วก็มีเครื่องใหญ่นู้น นะครับ M400 เป็น Metal Print ได้ 40 เซน 40 เซน 40 เซนนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เป็น 4 Laser 4 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็น post processing ของ Dimension นะครับก็จะเป็น Power Shot Clean ตัวนี้ Power Shot Clean นะครับ ซึ่ง Power Shot Clean ก็คือใช้สำหรับ เครื่อง EOS ที่เป็น powder ที่เป็น SLS นะครับ เมื่อพอ Print ออกมาแล้วเนี่ย ก็จะมีผงวัสดุที่ ยังอยู่ติดกับตัวเนื้องานนะครับ ก็สามารถเอาชิ้นงานที่ Print จากเครื่อง SLS เนี่ยมาทำความสะอาดนะครับ ซึ่งในตัวตู้เนี่ยก็จะ มีระบบ ในการทำความสะอาดพ่น เพื่อให้ ผงที่มันติดอยู่ตาม ชิ้นงานเนี่ยมันออกไปนะครับ แล้วก็มาอีกตัวหนึ่ง จะเป็น Power Shot S S คือ Surface นะครับ ก็คือจากผิวทรายๆของชิ้นงานSLS 3D Printer ถ้าเกิดเราต้องการให้ผิวงานมันเรียบมากขึ้นนะครับ ก็คือเข้าเครื่องนี้มันก็จะมีการพ่นทราย อีก process หนึ่งเพื่อทำให้ผิว เรียบเนียน มากขึ้นนะครับ แล้วก็สุดท้าย SLS 3D Printer ของ EOS เนี่ยสามารถ Print ไนลอนที่เป็นสีขาวได้ก็จะมี เครื่องตัวนี้ Dimension นะครับ เป็นเครื่องย้อมสี นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือก Pantone เลือกเฉดสี ตามกำหนดได้เลย เราก็ กดในซอฟต์แวร์แล้วก็เอา part ใส่เข้าไปในเครื่องนี้ แต่เครื่องนี้ก็คือจะทำการ ย้อมสีชิ้นงานให้เลยนะครับ ซึ่ง ของยี่ห้อนี้เขาเคลมว่าสามารถย้อมลงไปในเนื้อในได้เต็มที่เลยนะครับผม สีจะไม่หลุดลอก แล้วก็ไม่จางไปด้วยนะครับ
โมเดลนี้ Print จากเครื่อง EOS P110 สังเกตดูครับงานเล็กบางมากๆนะครับ แต่ว่า ตัว mechanic ก็ยังใช้งานได้อยู่ ครับ ตัวลูกสูบก็ยังหมุนขึ้นหมุนลงได้ อีกโมเดลหนึ่งนะครับเป็นโคมไฟหน้าบางมากๆนะครับเหมือน บางกว่าข้าวเกรียบ Fine Detail Resolution จากเครื่อง EOS P110 รุ่นพิเศษนะครับ เล็กๆอย่างนี้นี่แต่ว่า part แข็งแรงนะครับไม่ได้กดเราพังนะครับ
ห้องเก็บผงวัสดุของ EOS นะครับ ที่เป็น Metal Nickel Alloy Maraging Steel MS1 Stainless Steel 316L Tool Steel H13 Stainless Steel CX ส่วนอันนี้ ก็เป็น ตู้สำหรับเก็บ วัสดุที่ติดไฟง่ายนะครับก็คือตู้กันไฟจะเป็นพวกไทเทเนียมอะไรพวกนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้ก็จะเป็น ตัวอลูมิเนียม นะครับ Stainless Steel 17-4 โคบอลต์โครมสำหรับงานทันตกรรม ใหม่ล่าสุดนะครับ copper
ตัวอย่างชิ้นงานของ EOS ที่เป็น conformal cooling นะครับ นี่น่าจะเป็น insert ของ ชิ้นงานชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง จะมีสังเกตว่าก็คือ จะมีรูทางน้ำเข้า 2 ช่อง เข้าจากด้านล่างออกจากด้านบนนะครับ ซึ่งจะให้ดูเนื้อในว่าที่เขาดีไซน์มาเนี่ยเขาเป็นลักษณะคล้ายๆเกลียวสว่านนะครับ ซึ่งจะแบ่งแยก ตัวน้ำเข้าน้ำออกเนี่ยเป็น2ช่องนะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ ก็คือจะสังเกตว่าฝั่ง นี้น้ำก็จะวนเป็นเกลียวไป นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งตัวนี้ ก็จะเป็นเกลียวออกมาฝั่งนี้นะครับ นั่นคือ ตัวนี้ก็จะระบายความร้อนได้ดีนะครับ เพราะว่า มี surface area ค่อนข้างเยอะ ถ้าเปรียบเทียบกับ การที่เราจะเป็นท่อตรงๆไปเลยนะครับ เราก็จะมีการวนไปวนมา ของตัว coolant นะครับ วัสดุตัวนี้ก็คือจะเป็น Maraging Steel MS1 ของทาง EOS นะครับ